สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็นำอาหารมาให้กับ ลูกสุนัขจรจัดผู้น่าสงสารตัวน้อยๆคือเก่าครับ ก็คือนี่แหละครับ ข้าวผสมหัวอาหารแล้วก็ไก่บดครับมาให้เขากินครับ แต่เขายังไม่กล้าออกมาครับ ผมก็เลย กองให้เขาครับกองให้เขาแล้วก็ได้ ได้น้ำนะครับ เอาน้ำมาให้เขากินได้นะครับ เอาน้ำมาใส่ไว้เขากินได้คอยดูเขาจะออกมากินตอนไหนครับ คอยติดตามดูไปนำกันครับ ตอนนี้เขาก็ออกมากินแล้วครับ วันนี้เห็นห้าตัวครับ น้องสุนัขจรจัดผู้น่าสงสารนะครับ ก็อาจอาหารขนาดจีแข็งไปหน่อยนึงครับนี่ มีหลายสีครับ ผมก็เลยให้โอกาสถ่ายไกลๆให้ดูแต่ว่าแม่เขาไม่กล้าเข้าใกล้ครับ แต่ว่าลูกเขานี่ เข้าใกล้อยู่ครับ นี่คือ ชีวิตของน้องสุนัขลูกสุนัขจรผู้น่าสงสารครับนี่ ไม่มีตัวใหญ่ดอกครับ เขาไหนกี่อดข้าวไหนกี่อดนม ก็ปานนั่นครับนุ่นแม่เขาครับนุ่น แม่เขาก็ตัวไม่ใหญ่ดอกครับ แม่เขาก็ตัวน้อยๆครับ มากินลูกมา แต่ตัวแม่เขาอีตัวขาวๆไม่เห็นครับ ไม่รู้ว่าไปทางไหนครับ อย่าหวงกัน อย่าหวงกัน เป็นสุนัขลูกสุนัขจรจัดผู้น่าสงสาร อย่าหวงกันลูกดูแลกัน แม้มีแต่ตัวผู้หมดเลยครับ ดูๆแล้วมีตัวผู้หมดเลย ตัวนี้ก็ตัวผู้เด้ครับนี่ ตัวแดงตัวนี้ก็ตัวผู้ ตัวด่างๆกันๆก็ตัวผู้ครับ ตัวสีเทานี่ก็ตัวผู้ ตัวนู้นก็ตัวผู้ ดูแล้วมีแต่ตัวผู้หมดเลยครับ นี่ห้าตัวนี่ เป็นตัวผู้หมดเลยครับ ทั้งห้าตัวเลย ผมวันนี้ได้ถ่ายให้ได้ดูใกล้ๆอยู่ครับนี่นะครับนี่แหละคือชีวิตครับ ก็เขาอาจจะเหนียวไปหน่อยนึงเพราะว่าผมผมไม่ได้ใส่น้ำมากครับเงาะก็พากันกินครับนี่ ได้กินแค่วันละครั้งครับ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ครับ ใครที่ดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมได้ กฎหมายครับ กฎหมายมีแต่ออกกฎหมายมาคุ้มครองสัตว์ แต่ว่าทำไมไม่มีกฎหมายที่ว่าดูแลสัตว์นำครับ นี่แหละครับปัญหาของสุนัขจรจัด จึงมีทุกพื้นที่ครับ และก็สร้างปัญหาให้กับชุมชนมากเลยครับ บางทีเขาอดเขาอยากเขาก็ต้องเข้าไปในบ้านไปหาอ่าขโมยกินไก่ขโมยกินทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาจะพอประทังชีวิตได้นะครับ มันมีทุกถิ่นที่เลยครับ เดี๋ยวนี้สุนัขจรจัดนี่แพร่ระบาดไปทุกถิ่นที่เลยครับ มีทุกจุดนะครับ ก็ไม่มีใครไปดูแลครับ นี่แหละเขาบอกว่ากฎหมาย คุ้มครองสัตว์แต่ว่าไม่มีกฎหมายดูแลสัตว์ มันไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนครับสมัยแต่ก่อนก็คือ อ่า หมาจรจัดหรือว่าเป็นหมาบ้านหมาไอ้ก็ไม่แพร่ระบาดปานนี้เพราะว่าไม่มีกฎหมายมาคุ้มครอง ก็จะมีพวกเขา เอาคุมาแลกหมาเด้งนะครับหมูเขาจับไป ต่างประเทศก็คือ อ่าต่างประเทศที่เขากินหมาเนี่ยแหละครับมันก็บ่มีหมาที่กี่แพร่ถึงขนาดนี้เนาะ นะครับ ผมอยากให้ยกเลิกสำหรับ อ่ากฎหมายคุ้มครองหมาอยู่ครับ เพราะว่าถ้าถ้าที่ออกมาคุ้มครองก็ต้องออกมาดูแลนำครับ มันเป็นปัญหา และก็เป็นชีวิตที่น่าสงสารมากครับ บางที่ต้องนอน นอนอดข้าวนอนอดน้ำนะครับหันใจประแงบประแงบอยู่นะครับผมไปเห็นอยู่หลายที่ที่เลย เพราะว่าไม่รู้เงาะจะได้กินกันไหนครับ แม่ก็ไหนกี่ อดข้าวอดน้ำ แม่ก็ไม่รู้เกาก็ไหนมาให้ลูกมาให้เต้ากินใช่ไหมล่ะ นะครับ แม่ไม่ให้มากินเงาะก็ไปขอแม่กินแม่ก็ไม่มีแม้กระทั่งน้ำนมให้กิน อาหารแม่ก็อด แล้วมันก็เป็นปัญหามันเป็นชีวิตที่น่าสงสารมากเลยครับ กับ สุนัขจรจัดหลายถิ่นที่ที่มีอยู่ ทั่วประเทศไทยนี่นะครับมันเป็นปัญหามันเป็นชีวิตที่น่าสงสารมากเลยทีเดียวครับ และนี่คืออีกสี่ชีวิตครับที่อยู่ในเกาะ ในเกาะกลางป่าหรือว่าเกาะข้าง ลำน้ำมูลนั่นแหละครับนี่สี่ชีวิตแม่ลูกครับน้องย่านกับลูกเขาครับ ก็มีหลายถิ่นที่ครับมีหลายถิ่นที่เลยนะครับนี่กำลังโตกำลังใหญ่กำลัง จีใหญ่เลยนะครับถ้าหากว่า ขาดผมจักคนหนึ่งนี่ ไม่รู้ว่าพวกเขาทำไมจะได้กินเขาครับก็คือจะได้อดตายนะครับได้อดตายเลยครับนี่ นะครับผมก็ อัตคัดครับผมก็ อ่าคนหาเช้ากินค่ำคือกันครับแต่ว่ามันอดมันทนดูไม่ได้ครับ ก็คือ สามสี่ที่ครับที่ผมต้องรับผิดชอบดูแลนำอาหารไปให้เขาครับ วันหนึ่งก็ ข้าวสารก็หมดประมาณหุงวันละหกกิโลครับ วันละหกกิโลทุกวันเลยครับ ข้าวที่มันมีอยู่มันก็ไม่เพียงพอครับผมก็ต้องอาศัย อาศัยข้าวจากการไปซื้อข้าวปลายเขาครับข้าวปลายจากโรงสี เพื่อจะมาให้เขาได้อยู่ได้กินนี่แหละครับเพราะว่ามันค่าใช้จ่ายมันหลายครับไหนจะเป็นหัวอาหารไหนจะเป็น ทุกๆอย่างแหละครับที่ผมต้องมีค่าใช้จ่ายแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ ก็วอนสำหรับผู้ที่รักสัตว์ผู้ที่ใจบุญใจกุศล ที่จะช่วยเหลือน้องๆทั้งหลายนี่นะครับ อยากจะช่วยเหลือเขานะครับ ไม่ต้อง ช่วยเหลือทั้งเงินทั้งทองเนาะครับก็คือผมอยากให้ที่ช่วยก็คือขาดในเรื่องราวของข้าวสารครับ ข้าวสารก็เอาเป็นข้าวสารข้าวปลายก็ได้ครับ อืมคนละสี่โลห้าโลก็ได้นะครับ อ่าเพื่อที่ช่วยเหลือกับน้องเหล่านี้นะครับหรือจะเป็นหัวอาหารก็ดี นะครับก็อยากที่ช่วยเหลือมีความเมตตาปราณีกับ อ่าน้อง อ่าสุนัขจรจัดหลายถิ่นที่ที่ผมนำมาให้นี่นะครับ ผมก็จะทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ให้ครับ อ่าเบอร์โทรที่ติดต่อที่ติดต่ออยากที่ช่วยเหลือกับ น้องสุนัขจรจัดหลายถิ่นที่ที่ผมต้องรับผิดชอบอยู่นี่นะครับก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกห้า ศูนย์สองแปด สามสองหกหก ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าอยู่ในท้ายคลิปเด้อครับเด้อ ศูนย์หกห้า ศูนย์สองแปด สามสองหกหกครับอยากจะช่วยเหลือในเรื่องราวของหัวอาหารคนละนิดคนละหน่อยหรือจะเป็นข้าวปลายครับเอาเป็นข้าวปลายก็ได้ไม่ต้องเป็นข้าวสังๆดอกครับ เพราะว่าก็ต้องสงสารชีวิตเขาครับผมก็ดูแลหลายถิ่นที่มันก็ไม่ไหวคือกันครับ นี่ผมจะต้องไปอีกนะครับต้องไปอีกสองที่ครับที่ยังไม่ได้เอาไปให้ครับ อ่าก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้เด้อครับใครที่ดูคลิปนี้จบก็ นะครับมีความเมตตาปราณีสำหรับน้องๆสุนัขจรจัดหลายถิ่นที่ที่ผมต้องนำอาหารไปให้เขาก็อย่างที่ผม ลงคลิปนะครับกับการช่วยเหลือเขานี่แหละครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณที่ผู้ที่ใจบุญใจกุศลที่อยากที่ช่วยเหลือกับ น้องๆเขานำครับน้องๆเขานำ ติดตามคลิปหน้าเด้อครับเด้อสวัสดีครับ